ก่อนอื่นต้องขออภัยนะครับเมื่อวานนี้ ผมไม่มีเสียงจริงๆในช่วงเช้านะครับ ก็ตอนนี้กลับมาเหมือนเดิมแล้วล่ะครับ ก่อนที่จะเริ่มเนี่ยนะครับได้พูดถึงสถานการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้น ขอแจ้งข่าวให้กับบรรดาเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ วีรชน 14 ตุลา ผมเรียกพี่นิพไทยศาสนนันท์ ซึ่งเนี่ยนะครับ ได้ต่อสู้มายาวนาน และที่สำคัญที่สุด คนที่เป็นวีรชน ที่ไปได้รับ ความบาดเจ็บจากเหตุการณ์ 14 ตุลาคมปี 2516 นั้น เป็นจุดยืนที่มั่นคง และไม่เคยเปลี่ยน แม้ว่าเราจะมีเนี่ยนะครับ อดีตผู้นำนักศึกษา วันเวลาก็ทรยศ จากต่อสู้กับเผด็จการ เวลาผ่านไป 40 กว่าปีก็ไปรับใช้เผด็จการ แต่ที่เปลี่ยนไม่ได้ก็คือวีรชน ไม่ว่าจะเป็นวีรชนที่ตายหรือบาดเจ็บ และผมเองเนี่ยนะครับเห็นพี่ นิพไทยทุกครั้งในวันเวลาแห่งการต่อสู้ ตามห้วงเวลาต่างๆเมื่อเวลา เป็นการต่อสู้กันระหว่างประชาธิปไตยกับเผด็จการ เป็นจุดยืนที่มั่นคงน่ายกย่องและสรรเสริญ พี่นิพไทยนั้น ได้เคยเดินทางมาหาผมเนี่ยนะครับที่สถานีพีชแห่งนี้ หลังจากนั้นก็ทราบว่าท่านต้องเข้าไปโรงพยาบาล และก็เมื่อวานนี้ทราบว่าได้เสียชีวิต ผมเองก็ขอไว้อาลัยนะครับและเชิญชวนเพื่อนพ้องน้องพี่ จะเป็นคน 14 ตุลาคม หรือจะเป็นคนเหตุการณ์ใดที่มีหัวใจ เป็นประชาธิปไตย พี่นิพไทยศาสนานั้นเป็นแบบอย่าง ของคนรุ่นหลังอย่างผมและพี่น้อง ที่เราจะต้องยกย่องสรรเสริญ ศพของพี่นิพไทยนั้น ตั้งที่วัดท่าข้าม ศาลาสองวัดท่าข้ามนี่อยู่พระรามสอง รายละเอียดเนี่ยนะครับสามารถติดต่อได้ที่พี่ละเมียดบุญมากนะครับนายกสมาคม ญาติวีรชน 14 ตุลา ที่เบอร์โทรศัพท์ 086 884 3572 086 884 3572 ซึ่งเนี่ยนะครับ จะมีการฌาปนกิจ ในวันอาทิตย์ที่ 6 มีนาคม ในเวลาเนี่ยนะครับ 5 โมงเย็น แต่ทางเจ้าภาพเนี่ยนะครับ ขอเชิญท่านไปก่อนเนี่ยนะครับสัก1 ชั่วโมงคือเวลา 4 โมงเย็น ในวันอาทิตย์นี้ ผมเองเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม ในวันฌาปนกิจอย่างไรต้องไป แต่วันอื่นนั้นกำลังหาเวลากันอยู่ เพราะนี่เป็นแบบอย่างหนึ่งเป็นกำลังใจหนึ่ง ว่า คนที่ไม่ทรยศต่ออุดมการณ์ แนวทางการต่อสู้นั้น แม้เวลาผันผ่าน เวลาจะผ่านมา 45 ปีก็ตาม แต่การต่อสู้และความเชื่อความคิด เป็นอย่างไรนั้นก็ยังเป็นเช่นนั้นอยู่ หลายคนได้ทรยศต่อเจตนารมณ์ของวีรชน 14 ตุลา 6 ตุลา พฤษภา แต่พี่นิพไทยศาสนานั้น ท่านไม่เคยเปลี่ยน ก็ขอเชิญชวนบรรดาเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับได้ไปร่วมงานศพกัน ทั้งที่รู้จักและไม่รู้จัก ให้รู้เพียงแค่ว่า เขาเป็นพี่น้องกับเราก็เพียงพอ เหตุการณ์เรื่องราวต่างๆนี้นะครับ ได้เกิดขึ้นมากมาย ในช่วงวันสองวันที่ผ่านมา เรื่องแรกครับ ผมเองเห็นกระแส ในโลกโซเชียลและการขับเคลื่อนของส่วนงานต่างๆที่บีบคั้น คุณสรยุทธสุทัศนจินดา ผู้ดำเนินรายการโทรทัศน์ช่อง 3เนี่ยนะครับ หลายรายการ ที่เกี่ยวข้องกับข่าวไม่ว่าเช้าหรือเย็น คำพิพากษาเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่ผมไม่ต้องพูดถึง เพราะศาล พิพากษาอย่างไรก็ต้องว่าตามนั้นและก็มีกระบวนการ ของกระบวนการยุติธรรมต่อไปอีกในศาลอุทธรณ์และศาลฎีกา หลักของกฎหมายเนี่ยนะครับ ที่ใช้กันทั้งโลก ว่าจนกว่าคำพิพากษาจะถึงที่สุด ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้นั้นเป็นผู้บริสุทธิ์ นี่ไม่นับเรื่องราวต่างๆถ้าพี่น้องดูข่าวเนี่ยนะครับ ช่อง 3เนี่ยครับของคุณกิติสิงหาปัตย์เนี่ยนะครับที่ไปจับ เรื่องกรณีการจับแพะ แล้วต้องคดีในชั้นศาล ทั้งที่ตัวเองไม่ได้กระทำความผิด และก็มีการรื้อคดีขึ้นมาใหม่ ก็ทยอยให้เห็นกันเป็นตามลำดับ นี่คือโลกแห่งความเป็นจริง เพราะการพิจารณาของศาลนั้น ก็เป็นการพิจารณาจากสำนวนที่ตำรวจส่งให้อัยการ อัยการส่งมายังศาลแล้วก็นำสืบกัน ไม่มีใครนั่งอยู่ในเหตุการณ์หรอกครับ เพราะฉะนั้นเรื่องราวเหล่านี้จึงเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นและยังดำรงอยู่ แต่หลักคิดกันง่ายๆก็คือว่าที่ ทุกประเทศทั่วโลก ก็ยังยืนยันคำนี้อยู่ว่า ตราบจนกว่าจะมีคำพิพากษาถึงที่สุด ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้นั้นเป็นผู้บริสุทธิ์ กรณีที่เกิดขึ้นกับคุณสรยุทธสุทัศนจินดา ซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าเขาไม่ใช่เป็นคนเสื้อสีใด ไม่เคยเกี่ยวข้องใดๆกับผมแล้วครับ และก็ไม่เคยคิดว่าเขาจะเป็นคนเสื้อแดงหรือจะเป็นคนเสื้อสีใด เขาก็ทำหน้าที่ และก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ จากแต่ละฝ่าย แต่ว่ากรณีที่ผ่านมาในช่วง 2-3 วันจนกระทั่ง คุณสรยุทธ์ต้องประกาศลาจอไปนั้น จะเห็นถึงสิ่งที่เก็บเอาไว้ในบรรดาคนดีทั้งหลาย ที่ได้เก็บซ่อนความไม่พึงพอใจสรยุทธ์มายาวนาน แล้วก็ระบายนี่นะครับ จนกระทั่งลืมดูไปว่าแล้วตัวเองล่ะ ตัวเองเคยต้องคดีหรือไม่ เคยมีคำพิพากษาหรือไม่ หรือว่าอยู่ระหว่างการดำเนินคดีหรือไม่ แต่ทุกคนพร้อมจะลืมเรื่องของตัวเอง และก็ไประบายใส่กับสรยุทธ์ ไม่ว่าจะเก็บความแค้นไว้ในเวลาใด และที่เห็นได้ชัดสุด คือแววตาความริษยา ความอาฆาต เพราะต้องยอมรับความเป็นจริงว่า ในยุทธภพเนี่ยนะครับของข่าวเนี่ย เขาเป็นมือวางอันดับหนึ่ง แน่นอนที่สุดถ้าไม่มีเขาก็อาจจะมีคนที่เข้าใจว่า ความนิยมอาจจะสลับข้างก็ได้ หรือความไม่พอใจสะสมกันมาตั้งแต่เดิม หรือจะอิจฉาว่าสรยุทธ์ทำหน้าที่ได้ดีกว่า ต่างก็ออกมาเนี่ยนะครับระบายกันหน้าดูเสมือนหนึ่งว่า จะต้องเนี่ยนะครับจัดการให้ได้ ผู้ประกาศข่าวบางคนเนี่ยนะครับลามกจกกระเปรต ภาพเผยแพร่โลกโซเชียลกันไปทั่ว แต่ว่าเป็นพวกที่ไปเป่านกหวีดวันนี้ก็มานั่งจัดรายการโดยไม่มีความอับอายใดๆทั้งสิ้น นี่ในทางตรงกันข้ามเนี่ยนะครับ ว่าถ้าบุคคลอื่นเนี่ยครับไปมีภาพอนาจารมีถ้อยคำอนาจาร ลามกจกกระเปรตแบบนั้นเนี่ย เขายังสามารถนั่งจัดรายการและมาว่าคนอื่นได้ต่ออีกหรือไม่ แต่เพราะเขาเนี่ยนะครับเป็นพวกเป่านกหวีด ว่าสาดเสียเทเสียดูเสมือนหนึ่งว่าตัวเองนั้นไม่เคยทำความผิดเลย ทั้งที่ตัวเองก็บัดซบที่สุด ผมเองนั้นเนี่ยนะครับหลายวันที่ผ่านมาก็ไม่ได้พูดถึงกรณีของสรยุทธ์ เพราะผมเองเนี่ยนะครับก็อยู่ในสภาพการ ที่ขึ้นศาลกันโดยตลอดวันนี้ก็ต้องไป แล้วก็ไม่รู้ว่าวันหนึ่งวันใดจะต้องเจอกับอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การไล่ล่าและการออกมาเนี่ยนะครับระบาย มันสะท้อนให้เห็นว่าที่ผ่านมาสรยุทธ์เนี่ยนะครับไปสร้างความอิจฉาริษยา ให้คนเป็นจำนวนมาก และเมื่อได้โอกาสนั้นต่อมอิจฉาแตก ก็มาระบาย และก็ท้ายที่สุดนะครับสรยุทธ์ก็ไม่สามารถทัดทานได้ เขาก็ประกาศลาจอไป แต่พี่น้องดูแต่ละชื่อสิครับ ดีๆทั้งนั้น สื่อบางคนเนี่ยนะครับไปรับใช้เผด็จการได้ตำแหน่งสำคัญ ละเลยการทำหน้าที่ฐานันดรสี่ก็กลายเป็นคนดี เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมเองวันนี้ก็เห็นว่า เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเพราะเขาไม่เคยมาเป็นฝ่ายผม ไม่เคยมาเป็นพวกผม เพียงแต่ว่าเขาทำหน้าที่ และเขาได้รับความนิยม ไม่เกี่ยวกับคดีนะครับ แต่ว่าหลักใหญ่ในเส้นทางนี้นั้น มันเต็มไปด้วยแรงริษยาอาฆาต ซึ่งมันแรงมาก ผมเชื่อว่าสรยุทธ์เองก็ไม่คาดคิดว่าชีวิตหนึ่งนั้น จะมีคนริษยาอาฆาตเขาได้ถึงเพียงนี้ แม้กระทั่งคนที่เคยร่วมงานกับเขามา ต่อมอิจฉาเนี่ยนะครับได้แตกแล้วก็ชัดเจน ผมเองก็เห็นว่าเขาเองนั้นเนี่ยนะครับก็ทำงานมาเหนื่อยมากแล้วนะครับ เป็นงานที่ไม่มีวันหยุดสรยุทธ์แทบไม่มีวันป่วยกันเสียด้วยซ้ำ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการตั้งหลักพัก และก็มีสติที่ดี และที่สำคัญที่สุดนั้นสรยุทธ์เขาก็จะได้เห็นจากปรากฏการณ์นี้ว่า ใครเนี่ยนะครับที่ต่อหน้ามาพลับลับหลังตะโกกับเขาบ้าง ก็เห็นปรากฏการณ์ในเวลาที่กระทืบกันนั้น บางคนโอ้โหแสดงจุดยืนว่าถ้าถูกเชิญไปในรายการ ไม่ไป ทั้งที่ เขายังไม่เชิญนะครับ คือออกตัวว่าไม่ไปเอาแล้วใครเชิญนะ แต่ว่าลักษณะแบบนี้ครับ โอ้โหดราม่ากันแบบอย่างสุดจิตสุดใจ ผมไม่มีหน้าที่ให้กำลังใจอะไรใครละครับแต่เพียงแต่ว่า นี่คือโลกแห่งความเป็นจริง ดีแต่อย่าเด่นนะครับเด่นนักมักเป็นภัย สำนวนไทยเนี่ยชัดเจนที่สุด และไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่าความริษยาอาฆาต ซึ่งรอวันเวลาเนี่ยนะครับต่อมอิจฉาแตกเมื่อไหร่ ก็จะฉายปรากฏการณ์แบบที่สรยุทธ์เจอ ประเด็นต่อมาครับ กรณีของวัฒนาเมืองสุขเนี่ยนะครับ ที่ทหารไปเอาตัวมาจากบ้าน ซึ่งก็บอกว่า เป็นการเชิญนะครับ แต่ว่าดูสภาพแล้วมันก็ไม่เหมือนเชิญ ก็ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับ ก็เอาตัวไปที่มทบ 11 แล้วก็ปล่อยตัว นะครับหลังจากที่พาไปดำเนินคดี ข้อหาผิดพรบคอมพิวเตอร์ และก็เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับก็ไปศาลอาญากรุงเทพใต้ เพื่อขอประกันตัวต่อสู้ตามกฎหมาย ผมเองเนี่ยนะครับ ก็ได้ติดตามเรื่องนี้ เหตุที่ติดตามเพราะตัวเองเนี่ยนะครับ ก็ลูกผีลูกคนอยู่ทุกวัน คือไม่รู้ว่าวันไหนจะโดน ความจริงเนี่ยนะครับสิ่งที่วัฒนาเมืองสุข ซึ่งเป็นอดีตผู้แทนราษฎรปราจีนบุรีมานาน และก็เป็นที่รู้จัก